สวัสดีครับวันนี้มีทริปวิธีการทำตัวหนอนแบบง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือมือเก่าที่เวลาเราใช้ไหมเส้นเล็กๆแล้วนะครับดึงผ่านยากมากนะครับขั้นตอนก็มีไม่ยากแต่มีอุปกรณ์เสริมขึ้นมานั่นก็คือลวดนะครับที่เป็นตัว U ลักษณะแบบนี้นะครับคือทำขึ้นมาก่อนนะครับให้ นะครับเป็นตัวตัว U เลยคือยาวเลยนะครับยาวขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ดึงไหมผ่านง่ายๆนะครับขั้นตอนนะครับเริ่มต้นจากการที่เราจะเริ่มทำตัวหนอนเราก็สอดเข้าไปนะครับในห่วงโซ่แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็พันตามนะครับกำหนดที่เขามีให้ไว้นะครับในผังลายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เราจะพันทั้งหมดสิบสองครั้งนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็ลูดเข้ามานะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็ลูดเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ช่วงที่เราทำตรงเนี้ยมันจะต้องไม่แน่นจนเกินไปนะครับหลังจากนั้นใช้เข็มโครเชต์เนี่ยนะครับถักปกตินะครับในห่วงที่เราต้องการนะครับก็คือตามผังลายนั่นแหละนะครับแล้วก็เกี่ยวนะครับเกี่ยวไหม นะครับขึ้นมาในลักษณะ เหมือนการถักคอทอขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับแล้วดึงห่วงให้ยืดขึ้นมานะครับพอประมาณนะครับแล้วสอดเข้าไปนะครับในลวดนะครับกึ่งกลางลวดนี่แหละนะครับดึงไปด้านหลัง นะครับปึ๊บออกมาลักษณะแบบนี้นะครับก็นะครับจะให้ห่วงที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับนี่นะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับดึงผ่านนะครับวิธีการดึงก็คือประคองนิดนึงนะครับก็จะค่อยๆดึงผ่านออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บ นะครับถ้าเกิดว่าติดขัดนิดนึงเราก็ใช้เข็มโครเชต์ช่วยนะครับเพื่อให้ห่วงออกมาง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับพอเรียบร้อยเราก็นะครับถัก เก็บปกติไปนะครับเหมือนเดิมนะครับส่วนนะครับอันถัดไปก็ทำเช่นเดิมนะครับก็คือการ ใส่ ลวดนะครับใส่ลวดไปตรงกลางลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็นะครับทางลวดขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลวดเนี่ยงอตัวลงไปนะครับแล้วก็พันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สาม สี่ ห้า หก นะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนะสิบเอ็ด สิบสองนะครับพอครบสิบสองปุ๊บ นะครับเราก็ใช้นะครับเข็มโครเชต์ถักเลย นะครับเหมือนกับการถักปกตินะครับก็ไปห่วงถัดไปนะครับแล้วก็เกี่ยวไหมนะครับเกี่ยวไหมขึ้นมา ให้เป็นห่วงก่อนนะครับดึงปื๊ดขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ผ่านเข้าไปนะครับกึ่งกลาง ลวดตัว U นะครับดึงผ่านเข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆนะครับดึงลวดผ่านห่วงที่เราพันเอาไว้นะครับ ปล่อยไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆประคองลักษณะแบบนี้ นะครับ ปึ๊บ อ่า ผ่านแล้วนะครับ พอถึงตรงนี้ในกรณีที่เป็นไหมที่เป็นคอตตอนจะดึงยากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้เข็มโครเชต์นี่แหละช่วยนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ค่อยดึง เพราะว่าเข็มโครเชต์จะค่อนข้างแข็งกว่าลวดนะครับ ก็ดึงผ่านเข้าไป อ่า ออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวหนอน นะครับ นี้เราก็ ถักเก็บนะครับ นี่เองคือเทคนิคง่ายๆสำหรับการทำตัวหนอนนะครับ ทดลองทำดูนะครับ